ตากผ้าตามแนวโค้ง ใครจะคิดนะคะว่าการตากผ้าต้องมีทฤษฎีหรือเทคนิคในการตาก เพราะหลายคนก็แห่หนีบผ้าและก็ตากตามปกติ แต่แท้ที่จริงแล้วการตากผ้าควรตากในแนวโค้ง โดยนำเสื้อผ้าที่ยาวที่สุดหนีบไว้ตามมุม และนำผ้าที่มีขนาดเล็กที่สุดเอาไว้ตรงกลาง โค้งเป็นรูปตัวยูนะคะ เพื่อช่วยให้อากาศถ่ายเทบริเวณตรงกลาง ส่งผลให้ผ้าแห้งได้ไวมากยิ่งขึ้นค่ะ แม้จะดูเป็นวิธีการที่ยาก แต่เหมาะสำหรับการตากผ้าขนาดเล็ก อย่างชุดชั้นใน ถุงเท้า และเสื้อยืดต่างๆ ใครที่ยังตากผ้าแบบเดิมอยู่ ลองเปลี่ยนมาตากผ้าแบบโค้งดูกันนะคะ ข้อสี่ค่ะ ควรตากผ้าในที่สูง คอนโดมิเนียมบางแห่งมีพื้นที่สำหรับตากผ้าริมระเบียงน้อยมาก ส่งผลให้ผ้าแห้งช้า